สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันพุธที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะคะมีความน่าสนใจของข่าวทั้งในเรื่องของจังหวัดลพบุรีจัดอุปสมบท 99 รูปนะคะซึ่งมีพระจำวัดอยู่ในหลายอารามค่ะพร้อมด้วยข่าวที่น่าสนใจอีก2ข่าวสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวค่ะจังหวัดลพบุรีจัดพิธีปรงผมนาคโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูปแก่ผู้สมัครใจเข้าร่วมโครงการจาก 11 อำเภอจำนวน 151 รายเพื่อถวายเป็นพระพรชัยมงคลและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ที่วัดกุศรารามราชวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแผ่เบื้องหน้าพระรูปสมเด็จพระสังฆราช เปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแผ่เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เพื่อประกอบพิธีปลงผมผู้เข้าร่วมบรรพชาโครงการอุปสมบท 99 รูปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโดยได้รับเมตตาจากพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สำหรับจังหวัดลพบุรีนั้นผู้สมัครใจเข้าร่วมโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูปเป็นเวลา 15 วันนับจาก 11 อำเภอจำนวนแล้ว 155 รายขออภัยค่ะ 151 ราย ซึ่งในจำนวนนี้มีกำลังพลและครอบครัวจากหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดลพบุรีอาทิหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษมณฑลทหารบกที่ 13 ศูนย์การฐานปืนใหญ่ศูนย์การบินฐานบกและศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจร่วมอยู่ด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อเป็นการถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศลครั้งยิ่งใหญ่ แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพลานามัยที่แข็งแรง โดยเร็ววัน
เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ยัมปีสังฆังสรณังคัจฉาระนังคัจฉามิ
สาธุ สาธุ
สังกปา จันโทปนรโสยะถาเก ติยกายุโกภวัตวันตราย
ตอนนี้เป็นห้องเกียรติยศและก็ห้องวิชาการที่เราได้จัดเป็นห้องรับรองทุกท่านอยู่ค่ะ
ครับก็สรุปว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการนะครับอย่าเพิ่งกลับนะครับขอเรียนเชิญพักรอที่ห้องรับรองห้องเกียรติยศขอเป็นก่อน
นะคะซึ่งที่รัชกาลที่2ไปที่ อาคารพระพุทธ
อาจารย์ครับมีข้อแม้ว่าญาติโยมของพ่อนาคตอนนี้ต้องการพุทธนาให้ได้ก่อนเมื่อครบผม
อย่ายืนแน่นเลยนะคะมากันอย่างแน่นแล้วแต่ความสบายใจความสะดวก
ท่านจะเดินมาที่หน้าของตัวเองก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเชิญพ่อ นาคไปปลงผมจุดไหนบ้างครับอาจารย์ครับที่พ่อนาคเราจะไปปลง
ค่ะขออนุญาตชี้
โมงต้องพร้อม ที่นี่แล้วนะ8 โมงต้องมาพร้อมที่นี่
กับประเทศธนบดี เดี๋ยวรออีก5 นาทีนะครับพอเสร็จแล้วก็จะ แถวที่5ขอเชิญกลับ ครับ
ค่ะ มาต่อที่ข่าวของหนุ่มวัย 30 ปีค่ะขี่รถจักรยานยนต์ออกไปหาแฟนสาวนะคะในช่วงกลางดึกก่อนที่จะพบเป็นศพนอนเสียชีวิตอยู่กลางซอยเปลี่ยวค่ะ โดยเมื่อวันที่ 10 มกราคม 2565 เวลา 3 นาฬิกาพันตำรวจโทหญิงวรีสร้อยสง่าสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีรับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่บนถนนซอยช่างกลข้างวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีเขตเทศบาลเมืองลพบุรีตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี มีผู้ได้รับบาดเจ็บนอนหมดสติอยู่ที่เกิดเหตุ หลังรับแจ้งจึงได้ประสานให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูไปช่วยเหลือพร้อมรุดไปตรวจสอบ จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่ช่วงกลางซอยเป็นถนนสองเลนช่วงกลางดึกจะไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่านบริเวณโค้งเสาไฟส่องสว่าง ตั้งอยู่ถนนข้างรั้ว ของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีขาวหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ดชดา 2422 ลพบุรี มีรอยถูกชนไฟหน้าแตกล้มคว่ำอยู่ใกล้กันกับร่างของชายซึ่งนอนหมดสติ ตรวจสอบได้เสียชีวิตลงแล้วทราบชื่อคือนายทิติอารีวงศ์อายุ 30 ปีอยู่บ้านเลขที่ 56/1 หมู่ที่ 7 ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวมีบาดแผลถูกของแข็งกลางหน้าผากเป็นแผลฉกรรจ์กะโหลกแตกเลือดไหลเต็มใบหน้าทำให้เสียชีวิต ส่วนคู่กรณีไม่พบว่ามีใครตรวจสอบริมรั้วกำแพงพบเศษกะโหลกศีรษะของผู้ตายแตกกระเด็นไปติดอยู่ที่กำแพงบางส่วน เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนญาติและเพื่อนผู้ตายได้ข้อมูลทราบว่า ก่อนหน้านี้ผู้ตายได้ไปนั่งดื่มที่บ้านเพื่อนอยู่หลังวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีจนกระทั่งดึกผู้ตายได้แยกจาก กลับบ้าน และบอกว่าจะไปหาแฟนที่บ้านที่ตำบลบางขันหมากโดยขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวมาเพียงลำพังออกจากบ้านเพื่อนมาได้ประมาณ 500 เมตร หลังจากนั้นก็มาประสบอุบัติเหตุดังกล่าวเสียชีวิต ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้ตรวจสอบหากล้องวงจรปิดบริเวณถนนจุดเกิดเหตุเพื่อตรวจสอบหาการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงพร้อมกับติดตามเพื่อนและญาติผู้ตายมาสอบปากคำเพิ่มเติมส่วนศพได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูเคลื่อนย้ายนำส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลอานันทมหิดลเพื่อให้แพทย์ยืนยันสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป
ไม่มีกล้องเลย ไม่มีคนอยู่แล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ ปิดเหรอ เริ่มเมื่อยแล้วว่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะ ต่อกันที่ข่าวของคดีที่มีสาเหตุต้องสงสัยนะคะแต่ทุกอย่างก็คลี่คลายลงไปได้ด้วยดีค่ะเพราะว่าชายหนุ่มอายุ 30 ปีขับขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านกลางดึกนะคะก่อนที่จะพบเป็นศพนอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนที่ใบหน้ามีร่องรอยคล้ายถูกของแข็งทุบ จากเหตุการณ์พบศพนะคะนายทิติอารีวงศ์อายุ 30 ปี อยู่บ้านเลขที่ 56/1 หมู่ที่ 7 ตำบลโพเก้าต้น อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนอนเสียชีวิตในซอยช่างกลริมรั้วของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีพร้อมรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าเวฟสีขาวหมายเลขทะเบียน1กไก่ดชดา 2422 ลพบุรีสภาพไฟหน้าแตกส่วนผู้ตายมีบาดแผลถูกของแข็งกลางหน้าผากเป็นแผลขนาดใหญ่เลือดเต็มใบหน้าทำให้เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน ซึ่งเป็นบ้านเพื่อนอยู่ด้านหลังของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีตอนกลางดึก แล้วมาเสียชีวิตระหว่างทางโดยพบมีร่องรอยเฉี่ยวชนบนเสาไฟฟ้าส่องสว่างที่ตั้งอยู่บนผิวถนนริมกำแพงรั้ว คาดว่าผู้ตายน่าจะขับรถเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้าแต่ด้วยเหตุใดอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตจากเหตุอย่างอื่นโดยส่งศพชันสูตรที่โรงพยาบาลอานันทมหิดล ล่าสุดผู้สื่อข่าวที่ติดตามไปที่สำนักงานชันสูตรโรงพยาบาลอานันทมหิดล ได้พบกับนางรัตนาพรมีมณีอายุ 27 ปีซึ่งเป็นภรรยาของผู้ตายเล่าว่า ตนกับสามีอยู่ด้วยกันมา 13 ปีจนมีลูก2คนผู้ชายคนเล็ก 8 ขวบผู้หญิงคนโต 10 ขวบสามีทำงานรับจ้างรายวันอยู่ที่ร้านขายส่งน้ำมันเครื่องยนต์ วันเดียวกันช่วงค่ำตนได้ไปกินเลี้ยงวันเกิดบ้านเพื่อนโดยเอาลูกทั้งสองคนไปด้วยส่วนสามีอยู่บ้านคนเดียวจนกระทั่งเวลาประมาณ 3 ทุ่มสามีบอกกับแม่ตนซึ่งเป็นแม่ยายขอออกไปนอกบ้านแป๊บเดียวแล้วฝากกุญแจห้องเอาไว้หลังจากนั้นได้ขับขี่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวที่ใช้อยู่เป็นประจำขับขี่ออกจากบ้านตำบลบางขันหมากหลังจากที่ตนกลับมาบ้านรอสามีจนดึกยังไม่กลับมาบ้านจึงโทรศัพท์ไปตามพร้อมสอบถามว่าดึกแล้วจะกลับหรือยังซึ่งสามีก็บอกว่ากำลังจะกลับพอดีหลังจากวางสายได้ไม่นาน ไม่ถึง5 นาทีก็มีเสียงโทรศัพท์ของสามีโทรเข้ามาตนรับสายมีเสียงผู้หญิงซึ่งน่าจะเป็นร้อยเวรบอกว่าสามีประสบอุบัติเหตุหมดสติอยู่ที่จุดเกิดเหตุ จึงรีบออกจากบ้านมาดูซึ่งก็ปรากฏว่าพบสามีนอนเสียชีวิตอยู่บนถนนสร้างความเสียใจอย่างมากเพราะปกติถ้าสามีเข้าบ้านแล้วก็จะไม่ค่อยออกไปไหนหรือถ้าไปก็จะไปกันทั้งครอบครัวแต่กลับมาเสียชีวิตลงตนเองก็ไม่ได้ติดใจการเสียชีวิตเพราะว่าสามีตนนั้นไม่เคยมีปัญหากับใครและคงไม่ใช่ถูกใครทำร้ายอย่างแน่นอนเชื่อว่ามาจากอุบัติเหตุมากกว่าซึ่งตนเองก็ไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็ไม่ติดใจอะไร หลังจากนั้นนางรัตนาพรภรรยาและแม่ยายผู้ตายได้รับศพจากห้องชันสูตรศพพร้อมจุดธูปบอกว่ากล่าวดวงวิญญาณสามีก่อนนำร่างสามีเคลื่อนย้ายศพจากโรงพยาบาลอานันทมหิดลกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนางหนูตำบลโพเก้าต้นอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นพื้นที่บ้านเกิดของผู้ตายนั่นเอง ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปดูยังจุดเกิดเหตุช่วงกลางวันก็พบว่าเส้นทางเกิดเหตุบนถนน2เลนมีความกว้างประมาณ7 เมตรด้านหนึ่งเป็นหอพักอีกด้านหนึ่งเป็นกำแพงรั้วของวิทยาลัยเทคนิคลพบุรี โดยเส้นทางดังกล่าวส่วนใหญ่ผู้ใช้ถนนจะเป็นพวกนักศึกษาซึ่งขับขี่รถจักรยานยนต์ มาด้วยความเร็ว แต่บนถนนริมรั้วจะสังเกตว่ามีเสาไฟฟ้าส่องสว่างตั้งอยู่ผิวถนนมองดูแล้วก็เป็นอันตรายกับผู้ใช้ยานพาหนะอย่างมาก โดยจุดเกิดเหตุอยู่หน้าร้านขายอาหารพอดีเจ้าของร้านเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าคืนเกิดเหตุตนเองลุกขึ้นมาได้ยินเสียงมีรถจักรยานยนต์วิ่งมาเพียงคันเดียวหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงชนดังโครมแล้วเงียบไปจนกระทั่งชาวบ้านผ่านมามุงดูจึงรู้ว่ามีคนขับรถและชนเข้าที่เสาไฟจนกระทั่ง มาทราบทีหลังว่าเสียชีวิตอยู่หน้าร้านของตนพอดี
ครับช่วงเมื่อคืนนี้ได้ยินเสียงอะไรบ้างครับ
ได้ยินเสียงดังโครม หนเดียวทีเดียว
ครับ ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ไหม
ได้
ก่อนหน้านั้น
ยินสิ ชนแล้วดิ รถมอเตอร์ไซค์มาที่มาแล้วก็ชนโครม
เสียงมากี่คันครับ
มันคันเดียวไม่มีใครเลย
คันเดียว เสียงเขาวิ่งมาจากทางไหนครับ
ทางไหนไม่รู้นะหน้ารถมันไปทางมัน พอชนแล้วไม่ดูว่ามันทางไหนมันจะไปทางโน้นหรือจะมาทางนี้พอชนแล้วมันหน้ารถมันบิด
ครับ
ไม่รู้จะอยู่ทางไหนหรืออยู่ทางนี้แต่คนได้เยอะแยะคนเยอะเมื่อคืนนี้
เมียกับแม่
เนี่ยกับแม่
ปกติแล้วผู้เสียเขาอยู่กับใคร
อยู่กันหนู
อ๋อ
กับแฟน
แล้วหนูเป็นแฟนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะเสียเขาไปไหนมาครับ
ไปหาน้องเขามาค่ะ
ที่ไหนนะครับ
ไปหาน้องอันนี้ไม่แน่ใจ
อืมปกติเขาทำงานอะไร
ทำงานอยู่ส่งของค่ะ
ที่ไหนนะ
อยู่บริษัทสีชน
อ๋อเสร็จแล้วเห็นว่าก่อนกลับเขาโทรหาไหมครับหรือว่าเราโทรตามยังไงครับ
โทรตาม
โทรตามโทรตามว่าไงนะครับ
ก็ถามว่าจะกลับตอนไหนเขาบอกว่ากำลังจะกลับ
อืม เออครับ
แล้วก็วางสายไปแล้วโทรมาอีกรอบนึงมีผู้หญิงรับว่า
ครับ
เขารถชน
อืม
นอนไม่ได้สติ
ครับ
ก็เลยรีบมา
อืม รีบมาดู ตอนนั้นเขาเป็นไงบ้างครับตอนได้ไปเจอภาพตอนนั้น
ก็ตอนมาเห็นก็เลือด เต็ม
อืม
นอนนอนหงาย
ครับผม เขาไปดื่มไปอะไรมาแล้วเคยมีปัญหาอะไรกับใครไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยมีปัญหาใคร แล้วการเสียชีวิตครั้งนี้เราติดใจอะไรไหมครับนอกจากว่าเป็นอุบัติเหตุหรือว่าจะเป็นอย่างอื่นที่ทำให้เสียชีวิตนะครับ
ไม่ติดใจ
อืม
ก็น่าจะอุบัติเหตุ
มันเป็นอุบัติเหตุนะ ปกติเขา ขับรถขับราเร็วไหมครับ
ไม่ขับปกติ
เส้นนั้นเขาไปประจำไหมครับ
ก็ไปตลอดเพราะว่าซอยบ้านแม่เขา
บ้านแม่เขาอยู่ตรงไหนนะครับ
ซอยช่างกง
อยู่แถวเห็นว่าอยู่แถวนั้นเหมือนกันแต่ไม่ได้แวะบ้านแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
มีลูกด้วยกันนะครับเนี่ย
มี
อยู่ด้วยกันมากี่ปีแล้ว
13
อืม
13 ปี
3 ปีเนาะในคืนวันนั้นก่อนที่จะมารู้ว่าเขาเสียนะฮะเรามีลางสังหรณ์อะไรไหมครับ
ไม่มี
ก็ไม่
เพราะปกติเขาก็ออกมาเขาบอกว่าเดี๋ยวออกไปข้างนอกแป๊บนะครับแม่
อืม อืม
พอดีนี่เขาพาลูกไปวันเกิดเพื่อน
อืม
แล้วกำลังจะกลับ
โทษขอโทษครับ
ห้องอะค่ะแล้วเขาก็บอกว่าแม่ฝากกุญแจไว้ให้
เดี๋ยว หมายถึงว่าตอนที่ออกจากบ้านเนี่ย
ค่ะ
แฟนไม่อยู่
แฟนไม่อยู่เขาไปวันเกิดเพื่อนเอาลูกไปด้วยแต่ตัวเขาว่าอยู่บ้านอยู่ในห้องนอนอยู่
อ๋อ ครับ
แล้วเขาพอดีเขาก็มี เขาก็เลยบอกว่าจะออกไปข้างนอกฝากกุญแจไว้ให้แฟนด้วยบอกแล้วก็ถามเขาว่าจะออกไปไหนเขาบอกว่าออกไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
อืม อืม
เขาก็บอกแค่นั้น
เขาออกไปประมาณกี่โมงครับ
สัก 2-3 ทุ่มได้มั้ง
ประมาณ3 ทุ่ม ทุ่มกว่า 3-4 ทุ่ม
ประมาณ 3 ทุ่มเลยอืมแล้วเราก็ยังไม่กลับใช่ไหมตอนนั้น
ไม่ถึง 4 ทุ่ม
3 ทุ่ม ยังหนูกำลังจะกลับ
ตอนนั้นลูกอยู่ใครครับ
อยู่กับหนู
อ๋อลูกไปด้วยเนาะ
แล้วปกติถ้าดึกเราเขาจะไม่ออก
อืมครับผมแต่วันปกติเขาออกไหมแบบนี้3 ทุ่มอะไรพวกนี้
ไม่ถ้าออกจะก็จะไปด้วยกัน
ก็มีเขาไปด้วยกัน
อืม
ไปซื้อของอะไร
อืมซื้อของ
ไปด้วยกันปกติเขาจะไปด้วยกันตลอด
อืม แต่บ้านน้องเหรอน้องแท้ๆหรือว่าบ้านน้องแท้ๆเลย
น้องแท้ๆค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับเราไม่ติดใจเนาะคุณแม่ก็ไม่ติดใจเลยไม่ติดใจเนาะ
เพราะเราไปดูที่เหตุการณ์แล้วมันก็เราก็
อืม
ไม่เขาก็ไม่ค่อยไม่มีเรื่องอะไรกับใครเขาเป็นคนที่ว่าทำแต่งานไม่ค่อยยุ่งได้เวลาเขาก็กลับบ้าน
อืม ครับ
เช้าเขาก็ไปแต่ 4:30เขาก็ออกเลย
อืม
กลับมา4 โมง 5 โมง
อืม
กลับมาเขาก็อยู่ลูกอยู่กับลูกก็ไม่ได้ไปไหน
ทำงานแถวไหน แถวไหนนะเขาทำงาน
บริษัทสีชนจังหวัดสระแก้ว
อยู่ตรงไหนอ่ะ
สระแก้ว
บริษัทที่ทำอะไร
ส่งน้ำมัน
ส่งน้ำมันเครื่อง
อ๋อติด
ตรงข้ามกับโรงเรียนเด็กเล็กตรงไอ้
บรรจงรัตน์ค่ะ
ตอนเดอะแบงค์สิตอนเดอะแบงค์อ่ะอ๋อโอเคชื่ออะไรนะครับอะไรชื่อจริง
ใช่ค่ะ รัตนาพร
รัตนา
ใช่แฟนหนู
นั่นเรา
รัตนาพร
นามสกุล
มีมณี
อายุ
27
รัตนาพรมีมณีเนาะ27ตอนนี้ลูกกี่ขวบแล้วครับ
ก็10 ขวบกับ8 ขวบ
สองคนเนาะผู้หญิงผู้ชายเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
คนเล็ก
คนโตผู้หญิงคนเล็กผู้ชาย
ครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
<laughs>
อันนี้เหรียญ ทำไมเนี่ย
อ๋อ
อ๋อตรงนี้เหรออ๋อโหครับครับเชิญครับ
เรียนเขา เรียนเปิดทางให้เขา
วัดไหนครับเนี่ย
วัดนางหนูค่ะ
วัดนางหนูบ้านแถวบกต้น
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ นั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมานะคะอีกไม่กี่วันก็วันเด็กแล้วค่ะหลายท่านที่จะนำบุตรหลานไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆนะคะ ก็ฝากไว้ในส่วนของการท่องเที่ยวหลายแห่งค่ะสนับสนุนส่งเสริมให้เปิดโลกทัศน์ของเด็กๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์การบินฐานบกกองบิน 2 สวนสัตว์ลพบุรีหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพิพิธภัณฑ์ทหารรบพิเศษหรือจะเป็นที่วังนารายณ์ราชินิเวศก็ตามค่ะล้วนแล้วแต่เป็นการส่งเสริมสร้างสรรค์ให้เด็กๆได้พัฒนาการและท่องเที่ยวได้อย่างสนุกสนานให้เหมาะสมกับวัยนะคะสำหรับช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ